ตื่นเต้นครับผม
รู้สึกไงมารอบนี้
ก็รู้สึกไม่คงไม่เป็นไรมั้งเพราะโดนมาหลายรอบแล้วก็รอดมาได้ก็ให้พี่คนอื่นบ้าง
คิดไหมว่าเราจะเข้ามาถึงรอบลึกขนาดนี้
ไม่เคยคิด
แล้วรู้สึกไงบ้างที่กรรมการช่วย save เรามาตลอดเลย
ก็รู้สึกดีครับต้องขอบคุณพี่ปูพี่ปูเขาจะ save ก๊อตเยอะมาก
พอ
น่าจะเรื่องการ control มั้งเราไปโฟกัสตรงเต้นมากไปหน่อย
ติดหน้ากระดาษ A4 คงหยุดใจนี้บ่อยู่ พอเขียนเสร็จก็รีบเอาไปส่ง ครูอ่านแล้วลงความเห็นว่าเขียนเด็ด แต่มีอีกหวังที่หนูยังเขียนว่าเสร็จ เป็น top secret ที่เก็บไว้นานพอดู
ครับผมวันนี้ก็ทำเต็มที่แล้วนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับความสนุกที่ก๊อตทำไปนะครับผม ครับ ครับผมฝากถึงแฟนๆที่ชอบก๊อตและเชียร์ก๊อตนะครับผมถ้าอยากให้ก๊อตกลับมานะครับ สามารถโหวตได้ที่ Vote Back by KBank นะครับผมขอบคุณครับ
Keep your light shining.